เราเองเนี่ยมีเหมือนกับลักษณะเหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ที่คอ ทรมานคือมันเหมือนกับว่าพอนอนก็จะอาเจียนผะอืดผะอมพอล้วงให้อาเจียนออกมามันก็ไม่หาย ก็ตกใจก็เป็นแบบแพนิคตกลงคือเราเป็นอะไรกันแน่ตอนนั้นคิดว่าเราเป็นมะเร็งหรือเปล่ามีก้อนอะไรค้างอยู่ในคอหรือเปล่า ก็ตอนที่เป็นกรดไหลย้อนตอนนั้นเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเราไม่ได้รู้ตัวเลยเพราะว่า บางคนเนี่ยจะมีความรู้น้อยมากเรื่องของการเป็นกรดไหลย้อนตัวพี่ก็เหมือนกันนะครับช่วงแรกๆพี่ไม่รู้เรื่องเลยว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อนมันเริ่มจากอาการที่ เราเองเนี่ยมีเหมือนกับลักษณะเหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ที่คอ นะฮะตอนแรกก็ตกใจว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรวะ เราก็เลยพยายามล้วงคอให้อ้วกเราคิดว่ามีอะไรติดคอเราอยู่ ก็ทำอย่างเงี้ยอยู่เป็นอยู่ทั้งคืนนะฮะเป็นอยู่ทั้งคืน ในตอนแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีอาการแสบร้อนนะฮะไม่มีอาการแสบร้อนคือกรดไหลย้อนเนี่ยมันจะมาหลากหลายรูปแบบมากบางคนก็จะไม่มีอาการแสบร้อนนะครับแต่จะมีอาการที่เรียกว่าทรมานคือมันเหมือนกับว่าพอนอนก็จะอาเจียนผะอืดผะอม คอก็แบบจะรู้สึกแบบแห้งๆแสบๆแล้วมีอะไรติดอยู่ที่คอแต่ของผมเองเนี่ยในช่วงแรกๆพี่เองเนี่ยแรกๆเนี่ยก็คือพอล้วงให้อาเจียนออกมามันก็ไม่หาย ก็ตกใจก็เป็นแบบแพนิคว่าอ้าวตกลงคือเราเป็นอะไรกันแน่วันนี้ตกลงเราคือ ขอโทษนะครับตอนนั้นคิดว่าเราเป็นมะเร็งหรือเปล่ามีก้อนอะไรค้างอยู่ในคอหรือเปล่า ก็มันเราล้วงคอให้อาเจียนมันก็ไม่มีอะไรออกมา สุดท้ายก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าเรา ไม่ได้มีอะไรติดคอนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นกรดไหลย้อน เขาก็จะมีการประเมินอาการต่างๆนานาอะไรเงี้ยนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็ฟันธงเลยว่านี่คืออาการของกรดไหลย้อนแน่นอนคือในตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นกรดไหลย้อนจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ1ประเมินอาการ2เนี่ยก็คือต้องส่องกล้องลงไปดูนะครับว่ามันมีแผลในกระเพาะอาหารต่างๆหรือเปล่าแต่พี่เป็นคนที่ไม่กล้าส่องกล้อง คือกลัว สุดท้ายพี่ก็เลยต้องใช้วิธี เหมือนกับกลืนแป้งแล้วก็เอ็กซเรย์เหมือนคนสมัยโบราณมาก่อนนู้นตอนที่ไม่มีกล้องส่องเขาจะใช้วิธีการให้กลืนแป้งเข้าไปแล้วก็ให้นอนเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยเขาก็จะดูปรากฏว่า สิ่งที่เห็นนะมันเห็นเลยครับว่าในกระเพาะเราเนี่ยพอเราดื่มน้ำลงไปหมอก็จะลองดื่มน้ำลงไปหรือทำอะไรไปมันจะพอดื่มปุ๊บมันจะย้อนกลับขึ้นมาให้เราเห็นเลย เราเห็นในฟิล์มเอ็กซเรย์นะมันจะ เหมือนกับที่เขาทำเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะ คือหมอเขาบอกเลยว่านี่มันกำลังแบบเหมือนกับมันปัดขึ้นมามันกำลังแบบย้อนกลับขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็เลยรู้ว่านั่นคือกรดไหลย้อนไอ้รู้เนี่ย ถามว่ามันยากไหมไม่ยาก แต่รักษายากไหม โคตรยากเพราะอะไรเพราะว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ยาลดกรดอย่างเดียว นะฮะเพราะตอนนั้นคุณหมอก็จะให้ยามาเราก็จะกินแต่ยาลดกรดกินกินกินมันทุกวันกินเช้าก็กินเม็ดหนึ่งเย็นกินเม็ดหนึ่งเช้ากินเม็ดหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะกินยาตัวอื่นๆเนี่ยคุมอาการไปด้วยสุดท้ายมันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ด้วยอาการเนี่ย มันอยู่ที่วิธีการกินของเราด้วย คือตัวพี่เองเนี่ยเชื่อไหมในครั้งนั้นที่เป็นเนี่ยนอนไปธรรมดาเนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บ ไม่ได้แสบหน้าอกนะฮะแต่เหงือกเนี่ยพองหมดเลย ตื่นมานี่เหงือกนี่พองหมดเลยนะฟันนี่พองแบบเจ็บแบบ ทรมานมากอ่ะคือก็ไปหาคุณหมอว่าเราเป็นอะไรหมอบอกอ๋อ กรดนะมันขึ้นมากัดถึงบนเหงือกเลยแล้วมันก็จะนอนก็รู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวขึ้นมาตลอดเวลามันจะแบบ ย้อนขึ้นมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันสุดท้ายคือวิธีการนอนคือไม่สามารถนอนเหมือนคนปกติทั่วไปได้ ต้องนอนเหมือนแบบอยู่ในแคปซูลนะฮะคือนอนเอาขาลงเงี้ยในช่วงนั้นเนี่ยตอนที่ช่วงเป็นใหม่ๆเนี่ยก็ไปพยายามแบบจะทำยังไงดีจะนอนอย่างนั้นได้ก็ไปเอาก้อนหินในอิฐบล็อกอ่ะมาหนุน เตียงให้มันสูงขึ้นแล้วก็นอนคือนอนอย่างเงี้ย ตื่นมาอีกทีกองลงไปกองอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นชีวิตที่แบบ โคตรทรมานเลยฮะมันโคตรทรมานเลยนะสุดท้ายก็เนี่ยแหละครับก็คือ ก็พยายามที่จะแบบประคองตัวที่ประคองตัวอะไรประคองตัวก็คือโดยวิธีการที่ทานอาหารเนี่ยแบ่งเป็นมื้อๆนะครับแล้วก็ไม่ทานอาหารรสจัดในช่วงแรกเนี่ยเราใช้วิธีแบบนี้จนกระทั่งโชคดีมากเลยนะฮะก็คือมาเจอทางฝั่งของคุณ X แกเป็นเภสัชนะฮะแล้วแกก็กำลังทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือฮาชินะครับก็เลยถามว่าฮาชิมันคืออะไรตอนแรกเนี่ยที่ไปรู้จักเนี่ยก็คือบอกเลยว่าไม่เคยรู้จักฮาชิมาก่อน ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีนวัตกรรมตัวนี้ที่มันแบบว่าเอามากินแล้วก็แบบมันจะแบบช่วยประทังหรือมันช่วยอะไรก็แล้วแต่ที่คนจะคิดนะ เราคิดว่าอุ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงนี่มันกรดไหลย้อนนะมันไม่ใช่โรคทั่วๆไปที่เหมือนแบบกินยาแก้ปวดหัวแล้วหายนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย มันอยู่ที่พฤติกรรมของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย สุดท้ายไปคุยกับทางฝั่งของหมอเอ็กซ์หรือคุณเอ็กซ์เนี่ย แกก็บอกเลยว่าเนี่ยอธิบายให้เราฟังหมดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกระเพาะเราเองเนี่ยมันจะมีเป็นเมือกหรือเป็นตัวฟิล์มที่มันเคลือบกระเพาะเอาไว้ข้างในถามว่าคืออะไรถ้านึกถึงลูกโป่งนะ ข้างในลูกโป่งเนี่ย มันจะมีเมือกที่มันเคลือบผิวของลูกโป่งเอาไว้อีกทีถามว่าเพื่ออะไรมันเป็นการป้องกันคือธรรมชาติมันสร้างให้มนุษย์เนี่ยมีสิ่งเหล่านี้ในการป้องกันอวัยวะแต่ละส่วน กระเพาะก็เหมือนกันแต่เมื่อไหร่ที่เราเองเนี่ยใช้กระเพาะเราผิดวิธีคือหนึ่งความของรสจัดมากเกินไปนอนดึกนะฮะแล้วก็กินแล้วก็นอนคือสุดท้ายไอ้เมือกอันนั้นนะที่มันเหมือนฟิล์มที่มันเคลือบกระเพาะอยู่เนี่ยมันก็จะค่อยๆจางหายไปบางส่วนบางจุดหรือมันอาจจะแบบลดน้อยลงไปสุดท้ายเนี่ยฮะกรดในกระเพาะของเราเนี่ยมันก็จะไปกัด ไปบริเวณนั้นๆจนกระทั่งทำให้มันเป็นแผลพอเป็นแผลเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มจากอะไรฮะมันจะเริ่มเป็น โรคกระเพาะก่อน สุดท้ายจากโรคกระเพาะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะลามปามนะฮะมันก็จะเลยมาจนกระทั่งเป็นกรดไหลย้อนบางคนมีอาการแสบหน้าอกเรียกว่าทรมานแบบแทบจะอยู่ไม่ได้บางคนนี่บอกเลยนะฮะเป็นโรคซึมเศร้า จิตตกคือมันหลากหลายมากครับเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยมันไม่ได้ว่าคนคนนี้ต้องเป็นเหมือนกันทุกอาการนะฮะคุณ X ก็เลยเอา เนี่ยแหละครับคือตัวนี้ HASHI GRD ตัวนี้ มาให้ลองทานดู ตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะ HASHI GRD ปรากฏว่าแกบอกว่าลองกินดู เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นกรดไหลย้อนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากแก๊สที่มันค้างอยู่ในลำไส้หรือว่ากระเพาะของเราเนี่ยแหละ แล้วพอมันแบบระบายออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะไป อึดอัดอยู่ข้างในนะครับ แล้วมันก็แบบไม่ได้ระบายออกมา มันก็ยิ่งทำให้แบบท้องเราอืดเฟ้อ แล้วมันก็จะไปดันเรอเปรี้ยวดันไอ้พวกก๊าซเกิร์สไอ้พวกน้ำย่อยไอ้พวกกรดต่างๆนานาเนี่ยขึ้นมากัดกระเพาะ แกก็เลยให้พี่เนี่ยได้ลองทาน ก็เป็นแบบนี้ฮะ คือเชื่อไหมพอกินเข้าไปในช่วง เม็ดแรก โอ้โห มันโอเคมากเลยอ่ะ คือมันผายลมมันแบบ มันช่วยชีวิตเราไปเยอะมากอะเอางี้ดีกว่า มันไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นก็จะติดตัวนี้เลย นะฮะ เป็น HASHI GRD ตัวนี้อ่ะให้ดูข้างในเซตนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ เนี่ยนะฮะ วิธีการกินก็ไม่ยากเลยครับ เข้าปากดื่มน้ำก็เรียบร้อยเลยนะคือเรากินวันหนึ่งเนี่ยได้ตลอดนะฮะถ้าเกิดว่ามีอาการ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า GRD Plus เนี่ยนะครับก็คือจัดการเรื่องของเจ้ากรดไหลย้อน นอกจากเรื่องขับลมแล้วนะฮะสิ่งที่สำคัญก็คือการกระตุ้นการสร้างเยื่อเมือก อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วครับว่ามันจะมีฟิล์มหรือว่าเยื่อเมือกเนี่ยคลุมหรือว่าเป็นอีกชั้นหนึ่งซึ่งปกป้อง protect ในตัวกระเพาะของเราด้วยนะครับคือมันจะทำให้มันหนาขึ้นนะฮะเพื่อให้เคลือบกระเพาะแล้วก็ไอ้เรื่องของความทรมานเรื่องของโรคกรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะเนี่ยมันจะจางหายไปเลยนะตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ากรดไหลย้อนของผมเนี่ยก็เรียกว่า 80% 90% แล้ว นะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าไอ้โรคนี้มันไม่หายไปจากเราหรอกครับอยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยจะดูแลตัวเองยังไงด้วยนะครับแต่ว่าไอ้เจ้า GRD เนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังกินอยู่ ทุกวันนี้เวลา ทานอิ่มแล้ว ก็จะกิน นะครับอิ่มแล้วก็จะกินเลยเพื่ออะไรเพื่อให้มันขับลม หรือบางทีตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็จะกินเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะต้องบอกเลยว่า สังเกตไหมว่าเวลาเราตื่นนอนขึ้นมาหน้าท้องเราจะเรียบแบนใช่ไหม พอเราไปเดินนู่นนี่สักพักหนึ่งมันจะเริ่มป่องออกมาแล้ว ก๊าซมันเริ่มมา สุดท้ายก็เลยต้องกินเพื่อให้มันระบายออกไป ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็พยายามที่จะต่อสู้กับไอ้เจ้าโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะฮะ คือ อยากให้ลองเปิดใจลอง GRD Plus ดูของฮาชินะครับคือไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ แต่เชื่อตัวคุณเอง ลองมั่นใจแล้วลองเปิดใจแล้วลองดูนะฮะลองไปสักกล่องหนึ่งนะคุณก็พบทางออกทางหนึ่งเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆผมบอกเลยผมรู้ว่าคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยคุณต้องหาทุกวิถีทางเพื่อเยียวยาเรื่องของโรคของคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยคุณจะไปนั่งกินไอ้เจ้ายาลดกรดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะว่ายาลดกรดคือคุณกินไปเสร็จปุ๊บกรดมันจะไม่มีเวลาคุณทานอาหารเข้าไป มันก็มีกรดไปย่อยอาหาร มันก็ไปหมักหมมอย่างนั้นอีกมันก็กลายเป็นแก๊สมันออกไม่ได้ ก็ย้อนกลับไปกรดไหลย้อน มันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูเลยครับอย่างน้อยเนี่ยได้เอาแก๊สออกมากับ HASHI GRD Plus ตัวนี้นะครับ